สวัสดีครับ อยู่กับ TGG วันนี้อยู่กับปืนเจลไฟฟ้า ขนาดปืนกลมือพกพานะครับ MP17 ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ภายในกล่องประกอบด้วย ตัวปืน ปลอกเก็บเสียง red dot แมกกาซีนยาว แมกกาซีนกลม แบตเตอรี่พร้อมที่ชาร์จ และกระสุนเจลจำนวนหนึ่งครับ เอาละครับหลังจากที่รีวิวปืนขนาดใหญ่ไปสักระยะแล้วนะครับ วันนี้กลับมาเอาใจปืนพกขนาดเล็กแบบนี้บ้างนะครับผม ในมือผมตอนนี้นะครับเป็นปืนเจลไฟฟ้าระบบ Full Automatic นะครับผม MP17 นั่นเอง MP17 นะครับก็อาจจะหน้าตาแปลกๆหน่อยเนาะอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกัน แต่อันนี้ก็เป็นโมเดลมาจากปืนจริงนะครับ ซึ่งหน้าตาเขาก็ประมาณนี้เลย จะเล่นคล่องตัวและสนุกมากแค่ไหน เดี๋ยวติดตามดูรีวิวกันต่อไปเลยครับ ขอเริ่มจากรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับผมตัว MP17 ตัวนี้นะครับเป็นผู้ผลิตเดียวกับปืน Glock นะครับผมที่เป็นตัวออโต้ตัวนี้นะครับสีแดงที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ใช้ระบบไฟฟ้าเหมือนกันนะครับใช้แบตเตอรี่เหมือนกัน ซึ่งถ้าผมจับเทียบให้ดูเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะเห็นความคล้ายคลึงของตัว body ปืนบางช่วงใช่ไหมครับถ้าผมเอามาเทียบกันแบบนี้ ก็คือพูดตรงๆจริงๆแล้วก็คือตัวเนี้ย MP17 นะครับมันก็คือเครื่องในเดียวกับตัว Glock ตัวนั้นแหละแค่อยู่ใน body ของ MP17 เท่านั้นเองนะครับผมฉะนั้นหากใครเคยดูรีวิวของปืน Glock ตัวนั้นไปแล้วนะครับผมตัวเนี้ยประสิทธิภาพก็จะใกล้เคียงกัน นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับผมตามเข้าไปดูกันได้เลย เนื่องจากที่เขาเป็นผู้ผลิตเดียวกับตัว Glock ตัวนี้ใช่ไหมครับ เนื้องานแล้วก็องค์ประกอบของเขาเนี่ยจะเหมือนกับตัว Glock ตัวนั้นทุกประการเลยคือ body ตัวนี้นะครับผมผลิตจาก ABS พลาสติกทั้งหมดนะครับผมทั้งหมดเลยนะก็คือตัวปากกระบอกปืนด้วยนะครับผมทั้งตัวสไลด์นะครับทั้งตัว body ข้างล่างตัวพันท้ายนะครับผมแต่อาจจะมีส่วนเสริมที่มันต่างกับ Glock นิดนึงเพราะตัวนี้ก็เป็น body MP17 เนาะมันก็จะต่างกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆ เริ่มจากปากกระบอกปืนกันก่อนเลย ตรงนี้ผมใส่ปลอกเก็บเสียงที่เขาให้มาไว้แล้วนะครับผมซึ่งจริงๆก็ถอดได้นะครับผมถ้าถอดแล้วหน้าตามันก็จะประมาณนี้ คือมันอาจจะดูแปลกๆหน่อยเพราะว่าตัวปากกระบอกปืนมันกุดเกินตัว body ปืนออกมาเนาะก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับถ้าถอดปลอกเก็บเสียงออกมาเนี่ยมันก็จะสั้นลงไปอีกนะมันก็ทำให้อาจจะสะดวกกว่าในที่แคบกว่าอะไรอย่างนี้พกพาง่ายกว่า หรืออาจจะแบบว่าไม่กระแทกเนาะเวลามันมีปลอกเก็บเสียงนะครับผมซึ่งจริงๆปลอกเก็บเสียงตัวเนี้ยคือปลอกเก็บเสียงตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้มีผลกระทบกับประสิทธิภาพของปืนแต่อย่างใดนะครับผมมันก็แค่เป็นประดับเฉยๆประดับเฉยๆถัดมานะครับผมเริ่มจากตัว body ปืนก่อนละกันเพราะมันยื่นออกมาเนาะตัวเนี้ย มันจะเป็นที่เก็บแบตเตอรี่ ซึ่งที่เก็บแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็จะอยู่ด้านล่างนะครับผมที่เก็บแบตเตอรี่เขาจะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับเปิดฝาออกมาข้างล่างนะฮะจะเป็นแบตเตอรี่ที่เขาแถมมา ซึ่งตัวเนี้ยใช้แบตเตอรี่ที่แถมมาได้เท่านั้นนะครับผมเช่นเดียวกับตัวนี้เลยก็คือแบตเตอรี่มันอยู่ข้างล่างเหมือนกันเนาะซึ่งจริงๆแล้ว2ตัวเนี้ย ก็ใช้แบตเตอรี่เดียวกันได้นะครับเนื่องจากอุปกรณ์มันเหมือนกันเนาะ กลับขึ้นไปด้านบนครับเป็นตัวปากกระบอกปืนสีส้มนะครับผมแสดงให้เห็นถึงความเป็นของเล่นชัดเจนข้างหน้ามีศูนย์หน้านะครับแต่จริงๆศูนย์หน้าบนสไลด์เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับผมใช้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่า ตัว body เนี่ยมันมีตูดพันท้ายที่ยกสูงขึ้นมาตรงนี้เนาะซึ่งตรงนี้ผมติด red dot ไว้ด้วย มันก็ทำให้มุมเล็งนะครับมันเลยศูนย์หน้าไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นศูนย์หน้าของ Glock แหละจริงๆอ่ะถ้าใครเห็นอ่ะถ้าใครสังเกตอ่ะทรงตรงเนี้ยเนี่ยมันคือทรง Glock เลยนะครับผมตรงเนี้ยตัว body ที่เป็นชุดยิงมันเหมือน Glock เลยนะครับผมฉะนั้นมันก็เหมือนมีสไลด์ให้ไว้กับ Glock เนาะโอ้ผมลืมบอกไปว่าตรงช่องเก็บแบตเตอรี่นะครับมีเป็นรางติดอุปกรณ์ด้วยทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ทั้งข้างล่างเลยนะครับได้ 3 ทิศเลยตรงนี้ค่อนข้างคืออุปกรณ์เสริมอู้ฟู่เลยทีเดียวถึงแม้ ตัวปืนเขาจะไม่ได้แถมอะไรมานะครับแต่ถ้าเรามีแบบไฟฉายหรือว่าเลเซอร์อะไรที่มีกับปืนอื่นอ่ะเราก็ติดตรงนี้ได้เลยนะครับผมมี 3 ทิศเลยนะครับผมเต็มที่แน่นอน ถัดมาในส่วนสไลด์เนี่ยเราก็เจอรางติดอุปกรณ์อีกอันนึงข้างบนนะครับผมอันเนี้ยเป็นอันที่ไว้สำหรับติดบนตัวสไลด์เนาะซึ่งเราสามารถติดอาจจะเป็นศูนย์เล็งได้แหละ แต่อย่างที่บอกว่าศูนย์เล็งตรงเนี้ยมันก็อยู่ต่ำกว่าอยู่ดีนะครับมันอยู่ต่ำกว่า red dot ตรงนี้นะครับที่อยู่ที่ส่วนของพันท้ายครับผมซึ่งจริงๆตรงพันท้ายที่ผมติด red dot เนี่ยมันก็เป็นรางติดอุปกรณ์อีกอันนึงนะ ซึ่งผมติด red dot ที่แถมมากับตัวปืนตรงนี้นะครับผมฉะนั้นมันมีรางติดอุปกรณ์อ่ะเหมือนเป็น2ขั้นอ่ะซึ่งขั้นสูงกว่าเนี่ยมันก็ควรจะไว้ติดศูนย์เล็งใช่ไหมครับถ้าเราติดศูนย์เล็งตรงเนี้ยมันอาจจะเล็งไม่ถึงเพราะว่าตรงนี้มันบังอยู่นะครับผมอาจจะต้องถ้าติดจริงๆอาจจะต้องเป็น dot ที่อาจจะเป็นศูนย์ที่ยกสูงขึ้นนะครับผม พอติด dot ที่ยกสูงขึ้นตรงนี้รางติดอุปกรณ์ข้างหลังเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้อีกเพราะถ้าใช้มันก็จะบังนะก็เลือกเอาว่าสะดวกแบบไหนแล้วกันดีกว่ามันให้มาดีอยู่แล้วดีกว่าไม่มีนะครับผมมีดีกว่าไม่มีถัดลงมาที่ตัว body ครึ่งล่างนะครับครึ่งล่างก่อนครึ่งล่างเนี่ยตรงที่เป็นช่วงตรงที่เป็นทรงมือจับเนาะตรงที่เป็นมือจับนะครับตรงเนี้ยเป็น body ของ MP17 นะครับผมซึ่งมันก็จะดูแปลกๆใช่ไหมครับตรงเนี้ยมันก็จะเป็นบ่อแม็กที่เราสามารถใส่แม็กเข้าไปได้นะครับผมแต่เมื่อกี้บอกว่ามันใช้ body ของ Glock ไม่ใช่หรอมันเหมือนเป็นปืนพก Glock เลยฉะนั้นแม็กมันต้องใส่ที่ด้ามจับตัวปืนสิใช่ไหมซึ่งจริงๆก็ใช่อีกครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยมันก็เป็น body ของ Glock มานั่นแหละฉะนั้นตัว magazine ที่แถมมาเนี่ยครับมันก็จะต้องใส่กับที่ด้ามจับปืนตรงนี้เข้าไปนะครับก็จะใช้ได้เป็นแบบนี้อ่ะแล้วบ่อแม็กข้างหน้าเมื่อกี้คืออะไรบ่อแม็กข้างหน้าเมื่อกี้ที่เหมือนเป็นทรงเป็นแม็กที่อยู่ด้านหน้าไกลคืออะไร มันก็เป็นบ่อแม็กจริงๆครับฉะนั้นแม็กอีกอันนึงที่ได้มาเราก็สามารถใส่เข้าไปตรงนี้ได้อีก มันมีช่องใส่ magazine 2แม็กเลยฉะนั้นเวลาเล่นเนี่ยเรามีแม็กสำรองเสียบอยู่ตรงนี้นะครับผมแต่จริงๆอ่ะแม็กที่ใช้งานจริงๆอ่ะแม็กที่ feed กระสุนคือแม็กด้านหลังเนาะก็คือแม็กที่อยู่ในด้ามจับของปืนพกนั่นแหละก็คือจริงๆอันนี้มันก็คือปืนพกนั่นแหละใช่ไหมแต่ทีเนี้ยบ่อแม็กข้างหน้าเนี่ยมันก็ใส่แม็กได้นะครับทำหน้าที่2อย่างด้วยกันคือ1เป็นที่เก็บแม็กสำรองนะครับผม2ก็คือเป็นมือจับนั่นเองเวลาเราใช้ยิงเนาะตรงเนี้ยมันทำหน้าที่เป็นมือจับด้านหน้าได้ด้วยนะครับผมซึ่ง magazine ที่เขาแถมมาเนี่ย ก็เป็น magazine เดียวกับตัว Glock สีแดงตัวเมื่อกี้เลยนะครับผมแต่ตัวเนี้ยเขาแถมมาให้แค่2อันก็คือเป็นอันยาวกับเป็นอันกลมเนาะแต่ทีเนี้ยถ้าใครมีปืน Glock สีแดงอยู่ใช่ไหมครับเราก็จะได้อันกลมมาอีกอันหนึ่งเนาะเราก็ได้อันยาวมาอีกอันหนึ่งซึ่งเราจะสามารถใช้ กลมคู่เลยก็ได้ อย่างนี้ เป็น ดำ2อันหน้าตาประหลาดดี แต่ก็เล่นทั้งวันได้เลยนะครับผม <laughs> 2แม็กอันนี้ แต่ถ้าแม็กกลมมันเทอะทะไปหน่อยเราก็อาจจะใช้แม็กยาว2อันนี้ก็ได้นะครับผมมันก็จะดูปกติขึ้นมานิดนึง <laughs> นะครับผมแล้วก็ใช้เล่นได้ก็เปลี่ยนแม็กก็สะดวกดีนะครับผม หันมาดูด้านนี้ครับผมตัวปุ่มปลดแม็กนะครับมี2ปุ่มด้วยกันเพราะเนี่ยมี2บอแม็กเนาะปุ่มของบอแม็กด้านหน้านะครับจะอยู่ตรงจุดเริ่มต้นของ body ปืนเลยก็คืออยู่หน้าแม็กตรงนี้นะครับผมส่วนปุ่มปลดแม็กหลังที่อยู่ในด้ามจับนะครับก็จะอยู่ในตำแหน่งทั่วไปนะครับก็คืออยู่หลังไกปืนตรงนี้นะครับผมด้วยความที่ด้ามจับเนี่ยคือด้ามจับตัวเนี้ยมันค่อนข้างอ้วนกว่านิดนึงมันอ้วนกว่า Glock ระดับหนึ่งเลยนะครับผมฉะนั้นตัวเนี้ย นิ้วโป้งผมอะเวลาผมจับมือขวาเนี่ย นิ้วโป้งผมมันเอื้อมไปไม่ถึงปุ่มปลดแม็กนะครับผมนะไม่ถึงปุ่มปลดแม็กซึ่งสมมุติถ้าเราใส่แม็กอยู่เนี่ย ซึ่งถ้าเราใส่แม็กอยู่2อันแบบนี้ใช่ไหมครับแน่นอนแหละแม็กหน้ามือขวาผมไปไม่ถึงอยู่แล้วฉะนั้นเวลาผมจะถอดแม็กอะผมต้องใช้มือซ้ายนะครับกดอย่างนี้นะครับกดที่ปุ่มปลดแม็กแล้วดึงออกมาอย่างนี้นะครับ ส่วนแม็กข้างหลังเนี่ยนิ้วโป้งผมก็ไปไม่ถึงเหมือนกันฉะนั้นมันก็ต้องใช้มือซ้ายในการปลดอีกเช่นเดียวกันนะครับผมฉะนั้นหากใครมือไม่ใหญ่พอเนี่ยมือเล็กหน่อยก็ต้องใช้มือซ้ายช่วยนะครับผมมาดูที่ส่วนของพันท้ายนะครับส่วนที่พ้นจาก body ที่ควรจะเป็น Glock ไปเนี่ยมันจะมีเหมือน ช่วงตูดพันท้ายของปืนนะครับผมซึ่งตัวเนี้ย ซึ่งตัวข้างบนพันท้ายอย่างที่ผมบอกไปมันก็มีรางติดอุปกรณ์ให้แถวหนึ่งเนาะแถวหนึ่งสั้นๆผมก็ติด red dot ที่แถมมากับปืนนะครับผมทีนี้ส่วนของพันท้ายตัวเนี้ยมันสามารถยืดออกมาได้นะครับผมเหมือนก็มันก็จะเป็นทรงปืนกลเล็กเนาะวิธีการยืดพันท้ายออกมานะครับผมปุ่มปลดพันท้ายนะครับจะอยู่ที่ด้านซ้ายของตัวปืนนะจะเป็นปุ่มกลมๆตรงนี้เลยอยู่ตรงกลางตัว body เลยนะครับถ้าเรากดปุ๊บมันจะดีดออกมาเลย มันจะดีดออกมาเลยคือมันมีสปริงอยู่ข้างในนะครับผมพอมันขยายออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีขนาดเดียวเลยก็คือขนาดเท่านี้นะครับผมไม่มีระหว่างกลางตรงนี้ก็คือมีแค่เปิดกับปิดเลยนะครับผม ซึ่งตัวก้านเนี่ยตัวก้านพันท้ายเนี่ยเป็นเหล็กเลยนะครับเป็นเหล็กหนาเลยนะคือเราไม่มีทางงอตรงนี้ได้แน่นอนคือมันแข็งแรงมากแล้วมันไม่หักแน่ๆนะครับผมคือซึ่งผมประหลาดใจมากว่าเขาให้เหล็กขนาดนี้มาเลยทีเดียวนะครับทรงของพันท้ายเนี่ยผมหันหลังให้ดูทรงของพันท้ายเนี่ยมันจะเป็นพันท้ายโค้งแบบนี้นะครับมันจะไม่ได้เป็นพันท้ายแบบเต็มผืนเนาะที่เราไว้ทาบบ่าแต่จริงๆตัวนี้ก็ทาบบ่าได้แหละ แต่ที่มันทำเป็นโค้งแบบนี้เพราะว่ามันให้ เราใช้มือเดียวครับปกติเราใช้มือเดียวเนี่ย พันท้ายเนี่ยมันจะล็อกอยู่กับตัวแขนของเราเนาะทำให้ปืนเนี่ย ทำให้ตัวปืนเนี่ยมันไม่สั่นอย่างนี้นะครับไม่ได้สั่นอย่างนี้เวลายิงก็มันก็จะล็อกอยู่กับแขนเราอย่างนี้มันก็จะทำให้แม่นขึ้นนิดนึงนะแต่ว่า อันเนี้ยมันไม่ค่อยเข้ากับทรงแขนผมเท่าไหร่เพราะไม่รู้ผมอ้วนไปหรือมันเล็กไปหรืออะไรยังไงเนาะมันก็ไม่เข้ากันนะครับฉะนั้นเวลาใช้เนี่ยผมก็ใช้ทาบบ่าปกตินี่แหละซึ่งมันก็เป็นทรงที่ทาบบ่าปกติค่อนข้างดีเลยทีเดียวเนาะก็สบายปกตินะครับไม่ได้ฝืนไม่ได้อะไรแล้วด้วยความที่ก้านเป็นเหล็กด้วยคือมันทาบแรงได้เลยมันทาบแรงเยอะได้เลยมันไม่เป็นไรแน่นอนนะครับผมส่วนวิธีการปิดพันท้ายลงนะครับก็ให้เรากดปุ่มตัวกลางนี้เหมือนเดิมนะครับกดค้างไว้แล้วก็ดันกลับเข้าไปอย่างนี้นะครับผมมันก็จะล็อกเข้าที่มาดูในส่วนของชุดยิงนะครับชุดยิงตัวเนี้ย ก็เหมือนกับตัว Glock ตัวนั้นอีกก็คือจะมี 2 โหมดนะครับผมก็คือจริงๆเป็นโหมดเปิดไฟฟ้ากับโหมดปิดไฟฟ้านั่นแหละสวิตช์ปรับโหมดอยู่ที่เดียวกันเลยอยู่ที่ตัวที่มันจะเป็นตัวปลดสไลด์ของปืนนะครับผมซึ่งมันจะมี 2ตำแหน่งคือขึ้นกับลงนะครับถ้าลงเนี่ยถ้าเราปรับลงมาเนี่ยมันจะเป็นโหมด manual นะครับผม manual คือเรากดไปเนี่ยไฟฟ้าไม่ทำงานนะครับแต่เราสามารถชักยิงได้ ทีละนัดนะครับผมก็ชักยิงได้แบบนี้ เหมือนตัวนั้นเลยนะครับถ้าปรับขึ้นมาก็จะเป็นโหมดไฟฟ้านะครับกดรัวได้เลย กดรัวได้เลยนะครับตัวนี้ไม่มี safety นะครับฉะนั้นไกปืนสามารถกดได้ตลอดเวลานะครับผมเพียงแต่ว่ามันจะไม่ทำงานเท่านั้นเองส่วนตัวไกปืนนะครับก็ไม่ใช่เป็นไกปืนสปริงอะไรนะครับผมเป็นไกปืนที่กดเข้าไปเจอสวิตช์นะครับดังคลิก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 นะครับผมมันก็จะไม่ได้ฝืนอะไรแรงกดจะเท่ากันตลอดทั้งไกนะครับผมไม่ได้ฝืนสปริงตรงไหนเลยก็จบแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดภายนอกของตัวปืนเดี๋ยวต่อไปดูสาธิตการยิงกันครับ หลังจากที่ไปลองยิง MP17 มานะครับผมผลลัพธ์ของการยิงนะครับผมมันจะมี2โหมดเนาะก็คือโหมดชักยิงเองนะครับแล้วก็โหมดไฟฟ้าใช่ไหมครับ ไอตัวที่เราเวลาเราชักยิงเองเนี่ยเราจะได้อยู่ที่ประมาณ100 fps นะครับผมอาจจะบวกลบแบบหลักสิบเลยคือยิงค่อนข้างแบบว่ามั่นคงเลยทีเดียวคือมันอยู่ที่ประมาณ100 100เป๊ะๆเลยนะครับผมแต่เวลาเราปรับโหมดเป็นโหมดไฟฟ้าเนี่ยเราจะได้อยู่ที่ประมาณ90นะครับผม90 fps ก็คือหายไป10เพราะว่าที่หายไปอะเพราะว่าเวลาเรายิงไฟฟ้าตัวสไลด์อะครับผมมันเลื่อนน้อยกว่านะครับผมมันเลื่อนน้อยกว่าเวลาเราที่เราชักยิงเนาะฉะนั้นมันจะแรงสปริงมันก็จะน้อยกว่านิดนึงนะครับผมแต่มันก็จะได้ความรัวขึ้นมานะครับผมสำหรับประมาณ100 fps เนี่ยก็เป็น rate ที่ยิงสนุกเลยนะครับผมด้วยความที่เราสามารถบรรจุกระสุนได้เยอะมากนะครับผมแล้วก็ยิงได้ระยะประมาณนี้นะครับผมก็เป็นปืนเจลไฟฟ้านะครับผมเกรดเริ่มต้นที่ดีเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเริ่มต้นเข้ามาในวงการเจลไฟฟ้านะครับผมหรือใครอยากซื้อเป็นของเล่นเอาไว้ยิงเล่นที่บ้านนะครับในสวนในสนามเนี่ย100 fps เนี่ยยิงได้สนุกมากแน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจ MP17 นะครับผมแน่นอนว่าผมทิ้งพิกัดไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะครับผมใครสนใจกดเข้าไปดูรายละเอียดก่อนได้ตัวนี้ราคาดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมกดถูกใจหากคุณถูกใจนะครับกด Subscribe และเปิดกระดิ่งไว้เพื่อติดตาม TGG ในการรีวิวปืนของเล่นชิ้นอื่นในครั้งต่อไปแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ